Beauty Buffet สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็มาเจอกับพี่เฟิร์นกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยพี่เฟิร์นจะมาแนะนำนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์กลุ่มอาหารเสริมนะคะ ที่ช่วยในการลดน้ำหนักนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยอยากอาหารได้น้อยลงนั่นเองนะคะ ซึ่งคลิปที่ผ่านมาเนี่ยพี่เฟิร์นก็ได้พูดถึงตัวกาแฟไปแล้วคลิปนี้นะคะ มีโกโก้เพิ่มเข้ามาอีก ซึ่งโกโก้กับกาแฟเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ คือช่วยในการลดความอยากอาหารของเราแต่รสชาติเนี่ยแตกต่างกันเท่านั้นเองเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราผลิตตัวกาแฟมานะคะ แล้วกาแฟมันขายดีมาก แต่มีลูกค้าบางกลุ่มนะคะ ที่เขาอยากทานโกโก้ด้วย เราก็เลยผลิตเป็นตัวโกโก้เพิ่มเข้ามานะคะ เป็น Cocoa Plus ตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเหมือนกาแฟเลยนะคะ ช่วยในการดักจับไขมันนะคะ แล้วก็ช่วยในการเผาผลาญด้วยนะคะ เวลาเรากินอะไรเข้าไปนะคะ ก็จะมีสารสกัดที่ช่วยในการเผาผลาญพวกไขมันนะคะ เปลี่ยนเป็นพลังงาน แล้วก็ตัวนี้นะคะ รสชาติอร่อยมากๆเลยนะคะสารสกัดหลักๆของเขานะคะ ก็จะเป็นโกโก้นะคะ จากประเทศเบลเยียมนั่นเองนะคะ ซึ่งโกโก้จากประเทศเบลเยียมเนี่ยมันมีคุณสมบัตินะคะที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นสารสกัดแล้วก็รสชาติที่เข้มข้นกว่าประเทศอื่นๆนะคะ คือเขามีชื่อเสียงเลยเรื่องโกโก้นะคะ เราก็เลยไปนำโกโก้จากเบลเยียมมานะคะ และที่สำคัญเราใส่พวก แอลคานิ แอลคานิทีนด้วยนะคะ ที่ช่วยเปลี่ยนจากไขมันเนี่ยไปเป็นพลังงานนะคะ แล้วก็มีพวกคอลลาเจนด้วย มีวิตามินต่างๆมากมายนะคะ อย่างที่พี่เฟิร์นบอกทานตัวเนี้ย ช่วยในการลดน้ำหนักก็จริง แต่ไม่ทำให้ผิวพรรณเราโทรมนะคะ ไม่ทำให้เราซูบ ไม่ทำให้เรารูปร่างดูหมองคล้ำนะคะ มันยังช่วยในการบำรุงผิวไปในตัวด้วยนะคะ วิธีทาน ทานเหมือนเดิมเลยนะคะ ให้ทานก่อนอาหารนะคะ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ วันหนึ่งเนี่ยเราทานไม่เกินสี่ซองนะคะ ทานก่อนอาหารมื้อหลักนะคะ มื้อละหนึ่งซองนะคะ อาจจะเป็นมื้อเช้าก็ได้หรือว่ามื้อเที่ยงก็ได้นะคะ สามารถทานได้เลย แต่วันหนึ่งขอแค่ไม่เกินสี่ซองเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งในหนึ่งกล่องเนี่ยเราให้มานะคะ ทั้งหมดเจ็ดซองด้วยกันนะคะ มันจะมีน้อยกว่ากาแฟนะคะ เพราะโกโก้เนี่ยเขาจะมีความ แพงกว่าเนาะ โกโก้แท้เนี่ยมันจะมีราคาที่ค่อนข้างสูงกว่ากาแฟ เราก็เลยมีแค่เจ็ดซองในหนึ่งกล่องนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเราจะไม่ใส่ครีมเทียมนะคะ เราจะใช้พวกถั่วเหลืองนะคะ แทนครีมเทียมนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่ใส่น้ำตาลด้วยนะคะ ซึ่งเราจะได้น้ำตาลนะคะ จากตัวซูคราโลสนะคะ เป็นความหวานจากธรรมชาตินะคะ เขาเขียนไว้ข้างกล่องเลยนะคะ ใช้ครีมเทียมนะคะ จากถั่วเหลือง แล้วก็ใช้ใช้ซูคราโลสนะคะ ให้ความหวานแทนน้ำตาล ทานตัวนี้นะคะ ไม่อ้วนแน่นอนนะคะ แล้วยังทำให้หุ่นเราเนี่ย firm แล้วก็กระชับขึ้นด้วย แค่ทานก่อนมื้ออาหารได้เลย ทานง่ายมากๆเลยนะคะ แนะนำเนี่ยให้ลูกค้านะคะ ชงในน้ำร้อนได้เลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่พี่เฟิร์นบอกตัวไฟเบอร์มันมีผสมเข้ามานะคะ ซึ่งไฟเบอร์เนี่ยเวลาเราทานไปแล้ว มันจะไปพองในท้องของเรานะคะ ดังนั้นแนะนำให้ชงในน้ำร้อนเพื่อให้ตัวไฟเบอร์มันละลายนะคะ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าน้องพี่อยากกินโกโก้เย็นพี่ทำยังไงดี แนะนำลูกค้าเลยนะคะ ให้ชงในน้ำร้อนก่อน จากนั้นให้เทใส่น้ำแข็งก็เป็นโกโก้เย็นกินก็อร่อยเหมือนกันนะคะ รสชาติกำลังดีนะคะ ไม่หวานจนเกินไปนะคะ ใครที่ไม่ทานหวานหรือว่าทานหวานปกติเนี่ยสามารถทานได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะวิธีชงง่ายๆเลยนะคะ นี่พี่เฟิร์นเตรียมน้ำเปล่ามาแล้วนะคะ ใส่น้ำไม่ต้องเยอะมากนะ ถ้าเราใส่น้ำเยอะเนี่ยมันจะไม่หวานนะคะ มันจะกลายเป็นจืดไปเลยนะคะ ให้ใส่น้ำกำลังดีนะคะ จากนั้นก็ฉีกเลยนะคะ ตัวโกโก้ตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ชงได้เลยนะคะ อย่างที่พี่เฟิร์นบอกนะคะ ตัวไฟเบอร์ เวลาน้องๆชงหรือว่าเวลาลูกค้าชงเนี่ย แนะนำให้ลูกค้าดูได้เลยนะคะ มันจะติดตามช้อนของเรา ลูกค้าบางคนบอกว่าน้องมันคือน้ำตาลที่ไม่ละลายหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ มันคือไฟเบอร์นะคะ ที่มันติดตามช้อนของเรานะคะ จะมีลักษณะเหมือนวุ้นใสๆ ตัวนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะคะ สามารถทานได้เลย หอมมากๆเลยนะ แค่พี่เฟิร์นชงตอนนี้นะคะ แล้วรสชาติอร่อยมากๆ ตัวนี้พี่เฟิร์นเคยทานหลายครั้งแล้วทานเป็นประจำด้วยนะคะ ตัวนี้สามารถทานติดต่อกันได้เลยนะ ไม่ได้มีอันตรายใดๆนะคะ ลูกค้าถามว่ากี่ซองคะถึงจะเห็นความเปลี่ยนแปลง แนะนำลูกค้าเลยนะคะ ให้ทานนะคะ ประมาณเจ็ดกล่องนะคะ ทานได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันเราจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้ว แต่พี่เฟิร์นแนะนำนะคะ ทานตัวนี้ควบคู่กับลูกค้าเนี่ยออกกำลังกายไปด้วยนะคะ จะได้เห็นผลได้เร็วขึ้น เห็นไหมพี่เฟิร์นชงแล้วจะเหมือนแบบเป็นโกโก้เลยนะคะ ที่เข้มข้นแล้วพี่เฟิร์นชิมให้ดูนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ไม่หวานจนเกินไปนะคะ แล้วก็รสชาติกำลังดีมากๆเลยนะคะ เวลาน้องๆอยู่หน้าร้านนะคะ อย่าลืมนะคะ แนะนำตัว Cocoa Plus กับลูกค้าด้วย แล้วอย่าลืมนะคะ แจ้งวิธีการทานนะคะ สารสกัดแล้วก็ผลลัพธ์ของเขานะคะ รับรองว่าขายได้และขายดีมากๆเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ พี่เฟิร์นก็ได้บอกสรรพคุณของเขาแล้วนะคะ วิธีการทานของเขาแล้ว แล้วก็สารสกัดหลักๆของเขาแล้วนะคะ น้องๆอย่าลืมไปแนะนำให้กับลูกค้านะคะ คลิปนี้นะคะ พี่เฟิร์นต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า Beauty Buffet ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย